สวัสดีครับผมวันนี้ผมนะ BEST GAMER นะผมวันนี้จะมา เล่นเกมTom Clancy Rainbow Six Siege นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมเลเวล 41 นะครับผม ก็จะเล่นในโหมด Multiplayer นะครับผม ซึ่งเป็นด่าน อะไรไม่รู้นะผมHereford Base ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะผม ซึ่งเป็นโหมดHostage นะครับผมก็คือ ช่วยตัวประกันนะครับผม ผมจะเล่นในส่วนของเธอไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะ รอแป๊บหนึ่งนะผม ให้เพื่อนเลือกเสร็จก่อนนะผม เดี๋ยวจะอธิบายรอ สักสามตัวทีมผม บัคนี่คือจะมีปืนที่สามารถเปลี่ยนเป็นลูกซองได้นะผม ปืนกลเปลี่ยนเป็นลูกซองได้ สเลด อะไรที่ชี้นะครับคือตัวค้อนนะผมใช้ค้อนทุบสิ่งกีดขวางได้ ตัวที่ผมเล่นก็ มีอุปกรณ์ที่สามารถเจาะกำแพงเหล็กได้นะผม แล้วก็มี sniper ตัวนี้นะผม จะติดกล้องแบบพิเศษไว้นะผม ยิง 2-3 นัดก็ตายแล้วนะผม อีกตัวหนึ่ง ASH นะผม เป็นหน่วย อะไรไม่รู้นะผม เป็นตัวที่มีความสามารถคือ มีปืนนะผม ปืนยิงระเบิด นะครับ ก็สามารถ ระเบิดสิ่งกีดขวางหรืออะไรไม่รู้นะครับผม ระเบิดกำแพงระเบิด ประตูไม้ทำนองนี้นะครับผม
10 seconds. 5 seconds to go. Hostage location is unknown.
โอเคก็อันนี้ก็ มันอยู่ชั้น3นะครับผม แล้วก็ต้องบุกชั้น3นะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งมาแคสเกม แรกๆนะครับผม ก็อยากมีอะไรติชมก็สามารถติชมได้นะผม ผมอาจจะพูดไม่ค่อยสนุกหรือไม่ค่อยมีอะไรให้พูดมากนะผม โอ้โหเพื่อนตายเรียบ ถอยก่อนถอยก่อน ได้ยินเสียง จะอยู่ตรงนี้ ก็มาร์คไปเล่นๆนะผม ไม่เห็นใครเลย พยายามอย่าลวนลามนะผมเล่นเกมนี้ ย้ายจุดก็ได้นะผม เดี๋ยวผมจะระเบิดไปพร้อมกันนะผม
One friendly operator remaining.
โอ้โห แล้วเหลือผมคนเดียว เออตาย
Eliminated all friendly.
โอ้ ถ่ายครั้งแรกก็แพ้แล้ว จะเอาอะไรมากได้เนี่ย โห แล้วแบบแสบตาอย่างนั้นยังยิงได้นะ สุดยอด จะเล่นมิวแล้วนะผม มิวนี่จะมีความสามารถพิเศษคือ มีอุปกรณ์ในการแจมนะผม คือทำให้อุปกรณ์ ไอ้พวกโดรนนะผม ไม่สามารถเข้ามาได้กับพวกอุปกรณ์ของ Enemy นะผมที่อย่าง ไอ้ที่มันเป็นของเทอร์ไมต์นะผม สามารถหยุดการไอ้นั่นได้ แล้วก็ไอ้ที่มันยิงลูกระเบิดนะผมของฟิว อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะผม เยเกอร์ก็จะมี
You need
เครื่องหนึ่งนะผม
secure. Fortify the room.
ซึ่งมันสามารถ เขาเรียกว่าอะไร มันสามารถไอ้นั่นได้นะผม ยังไงดีวะ อธิบายไม่ถูก มันยิงลูกอะไรสักอย่างนะครับผม ทำให้ ยิงลูกอย่างหนึ่งแล้วทำให้ ฟิวเนี่ย คือยิง ลูกระเบิดมาเนี่ย คือมันจะช่วยยิงป้องกันนะผม อุ้ยเกือบ
Down to 5 seconds.
ปล่อยรอดมาได้ไง
Hostage location secure.
แล้วก็จะติดตรงที่มันมี ในส่วนของ มิวนะผม ก็จะแปะตรงแถวๆนี้นะ เพื่อกันเทอร์ไมต์นะผม อาจจะไม่ทั่วถึงนะผม มันมีระยะนิดเดียว โอเค เมื่อกี้เขาใช้บั๊กนะครับผม มันจะเป็นบั๊กแบบป้องกันให้เลยนะครับผม คือกดคลิกขวาแล้วกดคลิกซ้ายรัวๆอะไรว่าไปนะครับผม เล็งไปแล้วกันไปได้นะผม มันจะสลับอย่างรวดเร็ว
You have entered an enemy-controlled area. Leave now. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
อันนี้ก็ปิดไปเลยนะผม นี่ก็มาแปะตรงนี้จะดี อันนั้นแน่ มีร่องรอย โอ้แล้วเพื่อนเซต C4 ไว้เลยนะผม นี่เกือบตาย รอดได้ไงวะเนี่ย เพื่อนเราก็น่าจะมีลุกหนึ่งคนนะผม โอ้โห แล้วยิงไม่ตายแม่ อ้าว แล้วไปโดนแท็บ <laughs> สุดยอด
Last operator.
ยังไปโดนอยู่นะ เดินถอยหลังเลย โอ้ อันนี้ก็ชนะแล้วนะครับผม อ้าว อยู่ชั้นล่าง 2F นะผม บอกไปก่อน นี่ก็พิมพ์ถูกหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ย พิมพ์มั่วไปหมดเลย นั่นแหละ เมื่อกี้เพื่อนไม่เห็นนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะผม มันโผล่หัวมานิดนึง เพื่อนก็ยังไม่เห็นนะผม เมื่อกี้ก็พิมพ์เป็นสตาร์อะไรไม่รู้ <laughs> ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะผม ก็พยายามเรียนรู้ไปนะผม แล้วก็รอบที่3นะผม มันจะแพ้ได้ครับ จะเล่นของฟิลแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนนะครับผม เอานี้ดีกว่านะ เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนแนว <laughs> โล่แล้วนะผม โล่ดีไหมวะ โล่เดียวแหละ ไม่ค่อยเล่นโล่สักเท่าไหร่นะผมอาจจะเล่นไม่เป็นนะผมก็จะลองใช้เทคนิคที่เขาใช้อยู่นะผม มันเกรียนมากเห็นคนใช้ก็ใช้ตามนะผม เป็นการลอกเลียนแบบในสังคมนะผม นี่น่าจะชั้น2มั้งครับ ชั้น3เยอะแล้ว ชั้น2ยังไม่ใช่ โอ้ชั้นใต้ดินไง ชั้น1ครับผม
10 seconds before insertion.
1F นะครับผมพิมพ์บอกเพื่อนไป
5 seconds. Rescue attempt is a go. Find and secure the hostage.
ยิงไม่โดน ฮัลโหลมานะ ก็ยังสับไม่ค่อยเป็นนะผม ก็พยายามประหยัดกระสุนเอาอะไร เดี๋ยวจะบุกจากชั้นล่างไปชั้นบนนะผม น่าจะได้นะ ในด่าน hostage ผมไม่แนะนำให้ใช้ฟิลนะผม ใช้ฟิลแล้วมันจะ มีโอกาสถ้าเล่นไม่เป็นนะผมมีโอกาสที่มันจะยิงไปโดน hostage ตายนะผมแล้วก็แพ้ ก็ต้องระวังด้วยนะผม แล้วก็เจอหนึ่งคนนะผม ได้หนึ่งตัว โอ้ โถยิงไม่ตาย โอ้เลือดเหลือนิดเดียว มันจะรอดนะครับผม โอ้เหมือนรอบนี้จะแพ้นะผม ก็ดูเพื่อนไปพลางๆนะครับ ซึ่งผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะผมเล่นได้ประมาณ1 เดือนนะผมแต่เล่นไม่เล่นทุกวันนะผม เล่นแค่บางวันนะผม แล้วเพื่อนยังใช้ลูกซองยิงกล้องนะผม เปลืองมาก ในเร็วๆนี้มันจะมีอัปเดต Rainbow Six นะครับผม อัปเดต2ตัวละครกับ1แมปนะครับผม มันจะมีตัวหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมจะมี คาเมล่าอะไรสักอย่างนะครับผม ซึ่งมันจะสามารถทำให้ วางกล้องไว้ได้นะผมซึ่งก็ไม่รู้มีกี่อันนะผม ตามที่ฟังที่บอกมาแล้วใครทักใครหน้าไม่รู้ครับ ขี้เกียจพับหน้าจอ ก็ดูรอเพื่อนไม่มีอะไรพูดครับ ก็หาพูดไปเรื่อย อัปเดต1แมปด้วยนะผม ด่าอะไรไม่รู้ ฝั่งหญิงจะเป็นตัวละคร เอ้ยตัวละครหญิงจะเป็นฝั่งป้องกันนะผม Sticky Camera วางกล้องไว้แล้วก็คนในทีมน่าจะสามารถเปิดกล้องได้ด้วยนะผมคล้ายๆโดรนนะผม แต่นี้เป็นกล้องมาเลย อีกตัวหนึ่งก็ไม่รู้นะถูกเปล่าฟังคนอื่นมา คือมันมีแบบไอ้นั่นด้วย ปืนติดโล่นะผม
Hostage found. 10 seconds.
ตัวสุดท้ายคือสโมกนะครับ
5 seconds remaining.
อ้าวแล้วเพื่อนไม่เห็นอ้าวเพื่อนไม่เห็นโอ้
The time limit is reached.
อ้าว ตาย อ้าวแล้วทำไม เออ เออ ไม่รู้ช่างเลย เมื่อกี้ทำไมแพ้ไม่เข้าใจนะผม แต่ก็ช่างแม่งเนี่ยไม่สนใจ โอ้ย ก็จะเล่นมิวต่อนะผม อธิบายต่อนะผม ฟอสคือจะมี อุปกรณ์คือกับดักนะผมอันนี้ก็มีที่สแกนหัวใจนะผม อันนี้ก็ลุกก็มีโล่ไม่มีเกาะให้นะผม ใส่เกาะแล้วมันจะบอกเกาะหนึ่งนะผมและแคตโต้นี่มันจะมี บาราเขตแบบพิเศษนะผม3 อันถ้าจะไม่ผิดนะครับ ซึ่งต้องใช้ระเบิดหรือค้อนทุบเท่านั้นนะผม มีอะไรอีก โอ้ไม่มีอะไรพูดชวนคุยนะผม ไม่มีอะไรเลย ว่างนะผม
10 seconds to insertion. Down to 5 seconds. Hostage was not located.
ทำอะไรดี เรากันตรงนี้ดีกว่านะครับผม มันมาแล้ว โอ้ย โอ้โห โดนล้อม อือหือ สุดยอด สแกนไม่เจอนะผม ใช้ตัวนี้สแกน อันนั้นไหน เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้น เห็นไหม นั่นแหละ ตรงนั้นเลย แตะนั่นแหละ อือหือ เพื่อนอย่างโหด อันนี้เราก็จะส่องกล้องต่อนะครับ sticky camera น่าจะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะผม ก็สามารถใช้ร่วมกันได้มั้งนะ ถ้าเป็นผมผมก็จะติดตาม ตามเขาเรียกว่าอะไร ตามจุดสำคัญนะผม อย่าง หน้าประตูเนี้ย ติดไว้ตรงแถวๆที่หน้าประตูนะผม ที่มันเป็นบาริเคดแบบไม้นะผม ดูในกล้องนะผมว่ามันมาหรือเปล่า มันมายัง นะครับผม จะได้ดูว่า ถ้ามันกำลังแปะนะครับผม หรือมันทำอะไรกับประตูนะครับผม ก็ จะยิงอะไรทำนองนั้นนะครับผม 1F นะครับผม บอกไป
Friendly remaining.
เอ้า <laughs> ตาย โอ้โห แพ้ รอ อาจจะมีเสียงรถดังหน่อยนะผม ก็อยู่ใกล้บ้านนะผม เอ้ย ใกล้ถนน ถนนนี้ก็มีพวก เด็กแว้นเยอะนะครับผม <laughs> แล้วผมก็ลืมหยิบเกาะด้วยนะ โอ้โห แล้วเงียบ ตุ่ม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  เป็นผมกดระเบิดพร้อมกันเลย กด 4ก่อนเอ้ยกด G ให้ระเบิดประตูนะผมแล้วกด 4ตามนะผม ให้มาแบบสองทางจะได้ไม่รู้ว่าทางไหนจะมาจริงนะผม สร้างความกดดันนิดนึงนะผม
Op 4 has
น่าจะ
on the hostage.
มันน่าจะเจอมันแบบนั้นนะ อยู่ตรงนั้น ตุ้ม ตุ้มโถแล้วเพื่อนเป็นอะไรอ่ะ โอ้สุดยอด คือแพ้แบบโง่ๆนะผม เนี่ยไอเนี่ยมันก็โผล่ไปแล้วนะแล้วไม่ <laughs> สุดยอดอ่ะโอเคก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผมสวัสดีครับ
You better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be.